วันนี้โค้ชบีจะมาบอก สาม เคล็ดลับนะครับที่ทำให้คุณมียอดขาย หนึ่งร้อย ล้านต่อปี และบอกเลยนะครับให้คุณ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับเพราะถ้าเกิดคุณจะลื้อมันขึ้นมาดูอีกคุณจะได้หาเจอนะครับเคล็ดลับอันแรกสุดที่โค้ชบีใช้นะครับคือคุณต้องหาสินค้าเทพหรือสินค้านางฟ้าที่มีต้นทุนต่ำให้เจอครับแล้วคุณก็เอาสินค้านั้นมายิง ad ขายครับคุณจำเป็นต้องติดต่อกับแหล่งผลิตหรือแหล่งขายส่งต้นทางจริงๆไม่ใช่แหล่งที่คุณไปรับของเขามาแล้วคุณเอามาบวกต่ออีกหนึ่งทีเพราะคุณจะแข่งขันกับราคาตลาดไม่ได้และที่สำคัญถ้าเกิดคุณยิง ad ขายคุณจะไม่คุ้มกับค่า ad เพราะฉะนั้นโค้ชบีถึงย้ำนักย้ำหนาครับว่าทำไมนักธุรกิจหลายคนแม่ค้าออนไลน์หลายคนถึงเปลี่ยนชีวิตได้ภายในสามเดือนหกเดือนเพราะเขาเจอแหล่งรับสินค้าที่ถูกต้องเป็นแหล่งต้นน้ำจริงๆเป็นแหล่งโรงงานจริงๆเป็นแหล่งร้านขายส่งจริงๆซึ่งบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศจีนอาจจะมีบ้างบางส่วนครับที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยแต่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับมาจากจีนทั้งนั้นครับประเด็นก็คือว่าถ้าวันนี้นะครับคุณสามารถตัดตอนพ่อค้าคนกลางแล้วคุณไปรับจากแหล่งจีนได้ด้วยตัวเองนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะขายได้ร้อยล้านต่อปีแน่นอนเพราะการที่คุณตัดตอนพ่อค้าคนกลางไปได้เนี่ยกำไรคุณจะมากขึ้นและที่สำคัญคุณยังสามารถทำราคาที่แข่งขันกับตลาดได้และคุณยังเหลือกำไรแม้ว่าคุณจะยิง ad บน Facebook ก็ตามนะครับนี่คือหนึ่งความลับเลยนะครับที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะบอกคุณตรงๆเพราะถ้าเขาบอกคุณแล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะไปหาสินค้าจากต้นทางหรือผู้ผลิตมาขายแข่งกับเขานั่นเองเคล็ดลับข้อที่สองที่โค้ชบีใช้ก็คือคุณต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างเน็ตไอดอลและจ้างคนมาช่วยไลฟ์สดหรือทำคลิปหรือทำคอนเทนต์แทนคุณครับใช่ครับแน่นอนคุณไม่สามารถทำคอนเทนต์ขายคนเดียวได้อยู่แล้วแล้วที่สำคัญนะครับการที่คุณมีคนอื่นมาช่วยคุณทำคอนเทนต์ขายมีคนอื่นมาช่วยคุณไลฟ์สดมีคนอื่นมาช่วยคุณทำคลิปแบบนี้แหละครับมันจะทำให้เพจของคุณหรือช่องของคุณดูมีความหลากหลายมากขึ้นแต่แน่นอนในระยะแรกคุณอาจจะยังจะต้องทำด้วยตัวเองก่อนครับแต่เมื่อคุณทำถึงจุดๆหนึ่งแล้วคุณอาจจะต้องค่อยๆสลับให้อินฟลูเอนเซอร์นะครับมาโผล่หน้าจอมาโผล่หน้าคลิปแทนคุณบ้างนะครับและมันจะทำให้คนดูไม่เบื่อครับนี่คือเคล็ดลับข้อที่สองที่โค้ชบีใช้และเคล็ดลับประการสุดท้ายเลยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการหานายหน้าหรือหาตัวแทนมาช่วยคุณขายของนั่นเองครับไม่มีใครนะครับที่สามารถหาร้อยล้านได้จากตัวคนเดียวหรือถ้าได้ก็คงยากมากเก่งมากครับแต่ที่โค้ชบีทำได้นั่นก็เพราะว่าโค้ชบีมีนายหน้าและตัวแทนเต็มประเทศไทยไปหมดครับและนี่คือสามเคล็ดลับนะครับที่โค้ชบีใช้อย่างสม่ำเสมอในสามเคล็ดลับนี้นะครับสิ่งที่ยากที่สุดนั่นก็คือตอนที่คุณหาสินค้านี่แหละครับคุณจะหาสินค้าเทพมาจากที่ไหนแและสินค้าเทพนั้นเนี่ยต้องมีต้นทุนที่คุณรับได้ด้วยนะ แล้วคุณจะตัดพ่อค้าคนกลางออกไปได้ยังไงล่ะ ที่ผ่านมาโค้ชบีไม่เคยเอามาบอกเลยนะครับ แต่วันนี้โค้ชบีตัดสินใจแล้วครับว่าโค้ชบีจะมาแชร์เรื่องนี้ให้คุณฟังผ่านวิธีการพาคุณไปดูด้วยตัวเองเลย ถ้าโค้ชบีมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยคุณอาจจะยังไม่เห็นภาพ เท่ากับโค้ชบีพาคุณไปที่ประเทศต้นน้ำผลิตด้วยตัวคุณเองคือที่ประเทศจีนนั่นเองครับโค้ชบีสร้างตัวได้ก็เพราะโค้ชบีสามารถเข้าถึงแหล่งผลิตแหล่งร้านค้าส่งจากประเทศจีน ซึ่งเป็นต้นน้ำจริงๆครับแล้วโค้ชบีก็เอามาบวกกำไรเอามาขายในประเทศไทย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแม่ค้าออนไลน์ถึงรวยง่ายรวยเร็ว ถ้าเข้าถึงแหล่งผลิตที่ถูกต้อง เข้าถึงแหล่งต้นน้ำที่ถูกต้องนั่นเอง วันนี้โค้ชบีตัดสินใจครับ เปิดทัวร์ตลาดขายส่ง เปิดทัวร์โรงงาน พาตัวคุณไปยังแหล่งผลิตต้นน้ำที่ประเทศจีนด้วยตัวคุณเองครับ ซึ่งโค้ชบีจะจัดทัวร์นี้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ รวมระยะเวลาที่ไปทัวร์จีนนั้นเนี่ยทั้งหมด สี่ วันกับอีก สาม คืนนะครับโค้ชบีจะพาพวกคุณไปยังแหล่งตลาดขายส่งด้วยตัวคุณเองเลย ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรก็ตาม ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะเสื้อผ้านะครับ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าโค้ชบีเนี่ยตั้งชื่อเพจชื่อช่องเป็นเสื้อผ้าออนไลน์ คิดว่าโค้ชบีเนี่ยจะพาไปแต่แหล่งผลิตเสื้อผ้าไม่ใช่นะครับ เสื้อผ้าเป็นแค่ตลาดหนึ่งเท่านั้นนะครับโค้ชบีสามารถพาคุณไปยังโรงงานตลาดขายส่งได้ทุกสินค้าครับ ของแต่งบ้านของเล่น เครื่องประดับ เครื่องใช้ภายในบ้าน ของแต่งร้าน ชุดนอน ผ้าห่ม กระดาษทิชชู่เฟอร์นิเจอร์ เครื่องสำอาง ประดับยนต์ อุปกรณ์แต่งรถทุกทุกอย่างครับ แม้กระทั่งตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นโค้ชบีก็พาคุณไปตลาดส่งต้นทางที่ประเทศจีนได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามครับ แหล่งผลิตสินค้า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จีนครับ และโค้ชบีมีทีมไกด์นะครับมากกว่า สี่สิบ ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทัวร์ที่เราไปถึงแล้วนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมาเดินร่วมกลุ่มกับคนอื่นนะครับ ขอแค่คุณบอกความต้องการของคุณกับโค้ชบีครับว่าคุณอยากจะไปดูตลาดไหนสินค้าไหนโค้ชบีจะจัดไกด์ส่วนตัวเป็นเลขาส่วนตัวที่คอยช่วยคุณในการแปลภาษาช่วยแนะนำคุณในการที่พาคุณไปตลาดนั้นๆ ประกบคุณเป็นการส่วนตัวไม่เดินรวมกับคนอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมาทัวร์กับโค้ชบียี่สิบ ครอบครัวก็ต่างคนต่างครอบครัวต่างเดินแยกกันเลยนะครับ ไม่รวมกันกับคนอื่น เพราะความสนใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ บางคนอาจจะสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไปเดินตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้า บางคนอาจจะสนใจอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือก็ไปเดินอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ บางคนอาจจะสนใจชุดแต่งงานก็ไปเดินตลาดชุดแต่งงาน บางคนอาจจะสนใจรองเท้าก็ไปเดินตลาดขายรองเท้า บางคนอาจจะสนใจเครื่องประดับก็ไปเดินตลาดเครื่องประดับ บางคนอาจจะสนใจตลาดเครื่องสำอางก็ไปเดินตลาดเครื่องสำอาง คุณไม่จำเป็นต้องเดินรวมกันครับโค้ชบีไม่มีจัดให้ทุกคนมาเดินรวมกัน แล้วก็มาดูสิ่งที่คุณไม่สนใจไม่ใช่ ทุกคนไปถึงที่นั่นแล้วครับโค้ชบีจะแบ่งเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวใครครอบครัวมันเลยครับเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันเลยครับคุณบอกมาโค้ชบีจะจัดไกด์ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ประกบคุณพาคุณไป เหมือนเป็นเลขาส่วนตัวคุณเลยครับ ช่วยคุณซื้อของช่วยคุณสั่งของแนะนำให้คุณเสร็จสรรพว่าโรงงานไหนดี ร้านไหนดี ร้านไหนถูกครับ เพราะไกด์โค้ชบีมีความชำนาญเฉพาะเรื่องเนี่ยหลากหลายสินค้ามากๆเลยครับ นี่คือทัวร์ที่พิเศษที่สุดตั้งแต่โค้ชบีเคยทำมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากเข้าถึงแหล่งผลิตที่จีนด้วยตัวคุณเองนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณมาทัวร์กับโค้ชบีเลย และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจจองทัวร์กับโค้ชบีภายในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นที่แอดมินเขาจะบอกคุณนะครับโค้ชบีจะสอนคุณนะครับยิง ad Facebook แบบร้อยบ้านพันบ้านต่อวัน เป็นคอร์สออนไลน์แถมให้คุณไปด้วยเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับโค้ชบียังจะแถมคอร์สสอนขาย TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียว ซึ่งปกติแล้วราคาคอร์สโค้ชบีทั้ง สอง คอร์สเนี่ยจะอยู่ที่คอร์สละประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าไม่มีช่วงโปรโมชั่นอะไรโค้ชบีจะแถมคอร์สนี้ให้กับคุณทั้ง สอง คอร์สทั้ง Facebook และ TikTok ถ้าคุณตัดสินใจจองทัวร์ไปเดินตลาดจีนกับโค้ชบีภายในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นที่กำหนดนี้นะครับยังไม่พอนะครับใครที่ไปทัวร์จีนกับโค้ชบีนะครับโค้ชบียินดีนะครับให้คำปรึกษาคุณถึงแนวทางในการหาของมาขายออนไลน์ แนวทางในการเลือกสินค้ามายิง ad ขาย แนวทางในการเลือกสินค้ามาสร้างธุรกิจใหม่กับคุณนะครับด้วยตัวโค้ชบีเองตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ที่จีน สี่ วัน สาม คืนนั้นเลยทีเดียว เป็นทัวร์ที่พิเศษที่สุดไม่มีทัวร์ไหนจัดแบบโค้ชบีได้อีกแล้ว ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสินค้าจากแหล่งผลิตต้นทางจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโค้ชบีกล้ารับประกันคุณขนาดนี้แล้ว ถ้าคุณมีไอเดียอยากไปหาสินค้าจากจีนมาขาย มาต่อยอดธุรกิจคุณ หรือมาสร้างธุรกิจคุณใหม่ ให้ได้ร้อยล้านต่อปีแบบที่โค้ชบีทำได้แล้วนะครับ ทักเข้ามาสมัครทัวร์กับแอดมินได้เลย
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์